สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะครับวันนี้ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครับกำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะ วันนี้ช่างอู้นะครับจะมา สาธิตวิธีการ ตัดผมนะครับ ตัดผมทรงอะไรครับเนี่ย
ตัดผมสไลด์หน้านะคะแล้วก็
ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยครับ
ข้างหลัง
รูดมาสไลด์เลยเหรอครับ
สไลด์เลยลูกค้ารีบ
เอาลูกค้ารีบเหรอครับ
ใช่ค่ะก็เราอธิบายได้ขออนุญาตลูกค้าถ่ายได้แต่เราต้องทำเวลานะ เล่นเยอะไม่ได้นะคะ
นี่เทคนิคเลยครับเนี่ย
สไลด์ค่ะสไลด์สไลด์ให้ปลายมันบางนิดนึง นะคะเห็นไหมมันก็จะได้กรอบหน้าสวยๆนะคะ
นะครับนี่ก็เป็นกรอบหน้าด้านขวานะครับมาดูด้านซ้ายนะว่าช่างอู้เขาจะยกผมยังไงขึ้นมาสไลด์ นะครับ
ยกทีเดียวเลย
ไม่พูดพร่ำทำเพลงรวบรัดตัดตอนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ลูกค้ารีบเราก็ต้องทำเวลานิดนึง จับขึ้นมานะคะนี่ถ้าเราไม่แน่ใจจุดเริ่มต้นอยู่นี่
ก็เรียกว่า guideline ใช่ไหมครับ
ก็สไลด์ ใช่ค่ะสไลด์แล้วก็ดึงมือออกไปด้านฝั่งตรงข้าม นะคะ ไม่หมดเราก็เอาใหม่
ยกกี่องศาครับเนี่ย
45 องศาค่ะ ผมหนาก็ยก90ไปเลยนะ จะได้เป็นแบบหนวดแมว นะข่วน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 เข้าไปข้างใน
อ๋อควรนะครับแล้วข้างหลังนี่จะตัดออกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัดออกสัก layer ขึ้นมาประมาณฝ่ามือหนึ่งนะแล้วก็ความยาวเดี๋ยวเราไล่ที่หลังตัดจากบนลงล่างนะคะ
สัก ครับ
เราก็เอาตรงนี้เลยเดี๋ยวหน้ามาค่อยตัด
ตัวนี้ช่างอู้ก็จะยกผมส่วนบริเวณจุดคลาวนะครับหรือว่าฟอนต์นะส่วนหน้า จุดมงกุฎนั่นเองนะครับจะยกขึ้นกี่องศายังไม่ทราบนะ
135โน้มไปข้างหน้ารักษาความยาวข้างหลังไว้นะ เห็นไหม เนี่ยตัดเลย
ดูนะครับว่าช่างอู้จะสไลด์ไหมครับ เอา
สไลด์ด้วยตอนที่เราตัดจะได้ไม่เสียเวลา นะคะเราจะตัดตรงช่อนำกลางเนี่ยเสร็จเอาไป center เอาไปไว้เป็น ช่อ guideline นะคะในการยกหมุนตัด โน้มไปข้างหลังเล็กน้อยตัดก่อน
ยกกี่องศาครับเนี่ย
135 องศาโน้มไปด้านหลัง เล็กน้อย นะ ผมมันจะค่อยๆ
ที่ผมนี่ไม่ได้หวีมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
เอ๊ะหวีตลอดค่ะช่างก็
อ๋อหวีตลอดเลยครับ
เป็นธรรมดานะเป็นธรรมชาติผมทำสีใช่ไหมคุณแอล ผมทำสีนะคะ
ก็หวีตลอดเช้าเย็นค่ะทุกครั้งที่มีเวลาก่อนนอนก็หวีตื่นเช้ามาก็หวีก่อนเลยค่ะ
ก็
ที่บ้านขายกล้วยเหรอครับ
ไม่ค่ะไม่ได้ขาย
แล้วเห็นบอกเป็น
เอามีหวี
หวีเป็นหวี
<laughs> ช่างก็เล่นมุก
โป๊ะ ทีนี้พอเราได้ ช่อนำกลางแล้วเราก็ แบ่งเป็นกีบส้มข้างหน้าเราตัดแล้ว นะคะยกด้านนี้เลย ยกเท่าไหร่90 องศาเลย แล้วก็ตัดออกเลย guideline อยู่ด้านบน
ระวังนิ้วมือตัวเองไหมครับเนี่ยหรือจะหนีบเคยพลาดหนีบมือตัวเองไหม
ประจำ
เอาประจำเลยครับอันนี้คือส่วนที่มันงอกใหม่ใช่ไหมครับ
แต่หลังๆไม่ ใช่ค่ะมันเฉียวเฉียว ก็หลังๆก็แม่นขึ้นเพราะว่า
กี่องศาครับเนี่ยยกมาเนี่ย
90 องศาทั้งหัวเลย guideline อยู่ด้านบนใครมือเล็กๆก็จับทีละแถวเนี่ยจับทีละแถวอย่างเงี้ย
จับทีละชั้นใช่ไหมครับ
เลย
ทางอูเขาก็ยกชั้นบนขึ้นมาตัดก่อนนะ
guideline อยู่ด้านบน แล้วก็สไลด์ ด้านล่างมา ต่อด้านล่างด้านบนเราตัดแล้ว
วิธีนี้คือเป็นการตัดผม layer สไลด์ข้างบนใช่ไหมครับแล้วข้างล่าง
ใช่ค่ะ ทั้งหัวเลย
ค่อยมาหาความยาวทีหลัง
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ตัดจากบนลงล่างมันจะง่ายกว่าเพราะว่ามือใหม่ๆบางทีตัดข้างล่างไปแล้วอ่ะมันจะพลาดตอนเรายกอ่ะลืมไปไงว่าข้างล่างอ่ะเราตัดไปแล้วไปตัดข้างล่างอีกฐานหายอีก
คือตอนนี้พลาดแล้วใช่ไหมครับ
ไม่พลาดค่ะไม่พลาด
อ๋อยังนะครับ
ยังไม่ตัดความยาวออกเลย
อ๋อครับ ลูกค้าใจแป้วเลย
ตัดได้หลายแบบนะใครจะตัด
ครับ
ฐานก่อน
มันมีกี่วิธีอะไอ้ตัด
โอ้มันมีตั้งหลายวิธีจะตัดฐานก่อนค่อยหาความยาวหรือจะ ตัดจากข้างบนลงข้างล่างช่างอูชอบตัดจากข้างบนลงข้างล่างนะ
ลูกค้าคงจะชอบแบบตัดก่อนจ่ายทีหลังใช่ไหม
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ลูกค้าก็มาตัดก่อนจ่ายทีหลังนะ
อ๋อครับ
ไม่มีใครเดินเข้ามาแล้วเอาจ่ายเงินก่อนแล้วค่อยตัดไปสระผมไม่มีนะยังไม่มี
ครับครับระวังกรรไกรด้วยนะครับมันพุ่งมาหาช่างใหญ่ เดี๋ยวพุงช่างใหญ่แฟบอีก
โดนซะมั่งเนาะ ไม่โดนซะมั่ง
แล้วไอ้แหวนเพชรช่างอู้ไปไหนนะครับเนี่ยไม่เห็นมีเลย
อ๋อไม่ได้เอามาค่ะไม่ได้ใส่มา
ครับจำดำที่ปากซอยหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีค่ะ ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ครับ
ชัดเจนเนาะ
ครับระวังนิ้วด้วยนะครับ สไลด์มันเลยนะครับ
ก็ลูกค้าบอกว่า
ผมชั้น ลูกค้าบอกว่าผมชั้น
อยากเปลี่ยนอยาก
หมดแล้ว
เอาบางๆเบาๆหน่อยให้มันสบายศีรษะหน่อยเนาะ สักชั้นหนึ่งเนี่ย แม่มันก็จะเชื่อมหากันพอดีเลย
ช่างอู้นี่ไปเรียนที่ไหนมาครับเนี่ย
โอเรียนหลายที่ค่ะ
ครับหมายว่าเรียนทุกที่เลยใช่ไหม
ทุกที่เขามีอบรมที่ไหนจังหวะว่างเราก็ไป
โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงไปเรียนไหมครับ
<laughs> ไปค่ะ
ไปฟังเพลงเพื่อชีวิตใช่ไหม ชีวิตไทยครับชีวิตไทย
พูดไปเรื่อย
เอาข้างหน้าจะตัดเท่าไหร่ครับเนี่ยคุยกับลูกค้ายังครับ
คุยแล้วค่ะคุยแล้ว
คุยแล้ว
ตัดเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่
ตัดเลยใต้คิ้วนะคะ
ค่ะ
ตัดให้เหลือใต้คิ้วเซนหนึ่งหรือนิ้วหนึ่งครับเนี่ย
ประมาณเนี้ยดูเอา
อ๋อประมาณเซนหนึ่งนะ
เพราะเดี๋ยวมันแห้งอ่ะมันจะเด้งขึ้นอีก
มันเท่ากันหรือเปล่าครับเนี่ย
มันเท่ากันสิ เท่ากันสิเนี่ยเราตัดไปก่อนเดี๋ยวพอเราเป่าแห้งอ่ะเราค่อยมา
มันยาวไปป่ะครับตัดให้มันสั้นถึงนี้เลยได้ไหมครับเนี่ย
ทำอีกนี่
เอาก็เต๋อเลยสิคะนั่นน่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นผมชี้
ตลก ช่างใหญ่ก็พูดตลก
แล้วคิดนานไหมครับกว่าจะมาตัดผมวันนี้
โอ้ไม่ได้คิดเลยค่ะว่างก็เลี้ยวเลย
ว่างก็เลี้ยว
ว่างก็เลี้ยวเลย
ช่างว่างลูกค้าว่างตรงกันก็เลี้ยวเลย
ใช่
อันนี้คือเสียดายผมใช่ไหมครับนี่ยกมาเลย
อ๋อมาดูเฉยๆค่ะ
ร้องไห้ก่อนไหมร้องไห้ก่อนไหม
อุ๊ยหมดวัยร้องไห้ตอนตัดผมแล้ว
ไม่ใช่นักเรียนเนาะ
เมื่อกี้นี่มีหนุ่มไอ้ต่างชาติมา ประเทศอะไรครับเนี่ย
จีนค่ะมีหนุ่มจีน
สนใจหนุ่มญี่ปุ่นไหม
อ่ะได้หมด
ได้หมดเลยเหรอ
แต่เขาว่าสนใจเราหรือเปล่า
เอาแสดงว่าพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าเรากำลังโสดใช่ไหมคะเนี่ย
กำลังโสดอยู่
โสดแน่นอน
นั่นแน่
โสดไม่จำกัด ตอนนี้ช่างอูกำลังตัดถึงไหนแล้วครับเนี่ย
ก็ตัดหักมุมนิดนึงนะเดี๋ยว
มันยาวไปหรือเปล่าครับตัดให้มันสั้นกว่านี้ได้ไหมครับ
จะให้มันไปสไลด์ข้างหน้า
ตัดให้ถึงได้เลยครับถึงนี่เลย
มันสั้นไปตกลงกับลูกค้าแค่นี้
ระวังระวังระวังนิ้วช่างใหญ่นะครับระวังนิ้วช่างใหญ่นะ
ตัดให้ขาดไปเลยนิ้วช่างใหญ่น่ะ
คือจะไม่อธิบายเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไม่อธิบายค่ะ
หนีบเอาหนีบเอาเลย
ช่างใหญ่พูดคนเดียวก็ หนวกหูแล้ว เอ้ยไม่ใช่พูดคนเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
จะทำอะไรต่อครับเนี่ย
เช็ควัดความยาว
อ๋อเช็คเหรอครับ
เดี๋ยวเราได้เป่าผม
วัดความยาว
สไลด์ เอาไหมคุณความยาว
ได้ค่ะ
มันยาวไปไหมครับตัดให้มันสั้นกว่านี้หน่อยนะครับ
ไม่ใช่นักเรียน
เอ้านี่ตกลงนี่เป็นอาจารย์หรือนักเรียนครับเนี่ยตอบไหมครับเป็นนักเรียนหรืออาจารย์
เป็นอาจารย์ค่ะ
อ๋อเป็นอาจารย์ teacher
ค่ะ
อ๋อ
You are teacher?
Yes, I'm teacher.
Teacher? Teacher หรือ teacher?
Teacher.
Teacher
teacher teacher teacher
ไม่ใช่ T-shirt teacher
อ๋อครับครับโทษทีครับติดมันติด ครับคนถ่ายอยู่ที่ชู่เอาเสร็จแล้วเหรอครับ อะไรจะไวปานนั้น ปวดมือเลย โอ้ถ่ายแป๊บเดียว อันนี้เป่าให้ฟูหรือเป่าให้เรียบครับเนี่ย
เอาให้เรียบค่ะ
เอาเป่าให้เรียบแล้วครับ ทำไมผมฟูจัง
ผมที่ผ่านการทำสี มานะคะ ก็เป็นธรรมชาติที่มันจะต้องฟูนะ เราก็ต้องทำใจ คนที่ทำเขาก็จะรู้อยู่แล้ว
อยากให้มันตรงอยากให้มันตรงตลอดชีวิตเลยได้ไหม
ยืด ไม่ยืดก็เข้าร้านใดทุกวัน
มีวิธีอื่นไหมครับ
มี
หนีบเอง
หนีบเอง
ทำด้วยตัวเอง
หนีบเองนั่นเองพอ
ใช่แล้วแต่ว่านี่ไม่ชอบหนีบค่ะเพราะว่าเคยโดนหนีบโดนหูตัวเอง
ครับ
ก็เลยเก็บใช่ไหม
ก็เลยเข็ด
เก็บแล้วมันร้อนใช่ไหม
ร้อน
ไม่ไหวนะ
ซื้อเครื่องหนีบไว้ไม่ได้เปิดใช้เลย
ครับ ซื้อมาประดับเฉยๆใช่ไหมประดับห้อง
ซื้อให้รู้ว่ามี
วันนี้ไม่มีสอนแล้วครับ
วันนี้ลาป่วยค่ะไปหาคุณหมอมา
ไม่ได้โดดไม่โดดเรียนใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่รู้อาจารย์ไอ้ ไม่ไปสอนเนี่ย เขาเรียกอะไรโดดเรียนหรือโดดสอน
ขึ้นอยู่กับกรณีอันนี้เราขออนุญาตลามาแล้วนะคะอันนี้เราไม่เรียกว่าโดด ค่ะ แต่ถ้าเราไม่ขออนุญาตเราหายตัวนะเรียกว่าโดด
อ๋อเขาเรียกว่าโดดสอนใช่ไหมถ้าหายตัว
หายตัวโดยไม่พูดไม่แจ้งอะไรเรียกว่าโดดสอน
เอาอีกทีดิไม่เข้าใจ
ถ้าหายตัวโดยไม่พูดแจ้งกับฟังฝ่ายโรงเรียนอย่างเงี้ยเราเรียกโดดสอนละใช่ค่ะ
จะโดนไล่ออกป่ะไม่รู้
โดนนะสิ
อะไรนะ
มันจะโดนนะสิ
มันจะโดนดิ
แต่อันนี้ลาป่วยจริง
อ๋อครับ
ไม่สบายเป็นไรคะเนี่ย
ๆทอนซิลอักเสบค่ะ
อ๋อทำจริง
ตอนท่องซีนออกเสียคุณลาป่วยเป็นเดือนเลยเหรอ
วันเดียว
วันเดียว
อ๋อวันเดียววันเดียว
อย่าชี้มือให้กันลอกสิ
หาหมอเสร็จเนี่ยมีเวลาร้านว่างพอดี
เสร็จธุระพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หาหมอเอายาเสร็จเรียบร้อยพอดีเนาะ
ตัดผมซะเลย หลังจากนั้นก็จะไม่ว่างแล้ว
ใช่อ่ะเป็นอาชีพครูนี่เหนื่อยนะ
กลับถึงบ้านหมดแรงจะทำอะไร เอาแรงไปทำงานหมดแล้ว
ใช้แรงเยอะมากอ่ะ
ผมว่าคุณเอาไมค์ไปเลยดีกว่าไหม
ไม่เอาไม่เอาค่ะก็อย่าเอามาจ่อสิ
เมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยแล้ว
เออ พอจ่อก็หยุดพูดไม่ได้สักทีหนึ่ง
ไม่จ่อแล้วยังจ่ออยู่อีก
อันนี้คือช่างอู๊ดไดแบบไหนครับเนี่ย
ก็คือใดให้มัน slope เข้าเราจะได้เซ็ตผมทีเดียวเลย นะคะถึงเลยไม่ตัดข้างหลังสั้นไง
อ๋อครับ
เพราะว่าแรงเหวี่ยงมันจะได้เหวี่ยงไป
ผมว่า
ข้างหน้าได้เป็นตัวซี
ช่างใหญ่มองว่ามันยาวไปต้องตัดออกไปครึ่งนึงอ่ะ
ลูกตกลงกับลูกค้าเอาแค่นี้ อย่าไปทำเกินคำสั่ง มันจะมีปัญหา จะมาเอาตามใจตัวเองไม่ได้ ลูกค้าสั่งแค่ไหนก็เอาแค่นั้น ตกลงกันไว้แค่ไหนก็ควรทำแค่นั้น
อืม ครับ
อย่าไปหวังดี
แล้วคุณอู้นี่เขารีบไดไปหรือเปล่าครับคุณจะรีบไปไหนปะเนี่ย
อ้าวเราทำเวลาสิ ไม่ใช่มานั่งหัวหนึ่งเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง ลูกค้าไม่ต้องได้ทำอะไรกันพอดี ตรงไหน speed ได้ก็ speed
ไม่คุณไดให้แบบนานๆให้แบบฝนตกเต็มที่ก่อนแล้วค่อยให้ลูกค้าออกจากร้านได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ ช่างก็จะรีบไปรับลูก
เอาเหรอครับเอามีลูกแล้วเหรอครับ
ไม่เอา
มาแล้วพูดถึงไม่ได้เลยครับ
ถึงก็มาแล้วเห็นไหมล่ะ ให้นั่งรออยู่ตรงที่
อันนี้ไฮไลท์ทำนานหรือยังครับเนี่ย
นานเลย
โอ้ไฮไลท์ครับ
ก็บอกแล้วไม่มีเวลา
ครับเดี๋ยวให้นาฬิกาไปเรือนหนึ่งนะวันนี้
<laughs> เด็ดมาเลย
ถอดมาเลยปลดมาเดี๋ยวนี้เลย
ชัวปลดออกมาเลยค่ะมา
ปลดมาเดี๋ยวนี้เลย หรือจะเอาเรือนใหญ่ไปไหมอ่ะ
ใหญ่เกิน
เรือนใหญ่ผ่านไม่ไหวผ่านหนักไป โอ้เจ้าอูยกสูงมากเลยครับเนี่ยปวดคอหมดแล้ว โอ้ยกสูงมากเลย ยกแล้วทิ้งไปเฉยๆเลย
ลูกแล้วก็ทิ้งไปเฉยเลย
อยากจะให้อาจารย์ ให้คติสอนใจคนรุ่นใหม่หน่อยครับเรื่องในฐานะคนรุ่นเก่า
โอ้โห เก่าเก่าไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ก็คติสอนใจเหรอ ฟังหูไว้หู อย่าเชื่ออะไรง่าย อย่าคิดเร็วทำเร็ว
ให้ไตร่ตรองเนาะ
ให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนทำ นะวัยรุ่นสมัยนี้ค่อนข้างใจร้อนนิดนึง
ถ้ามีแฟนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยควรจะมีแฟนตอนอายุเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนนะคะแต่ว่าในวัยที่คิดว่าเหมาะสมก็น่าจะช่วง จบมหาลัยไปแล้ว
อาจารย์นี่พร้อมทุกวันไหม
อาจารย์นี่ไม่มีอารมณ์จะมี <laughs> คิดว่าไม่มีนะในส่วนตัวของอาจารย์คือไม่อยากมี แต่ส่วนของเด็กๆเราจะไม่เอาความคิดของเราไปยัดเยียดนะคะก็แล้วแต่แต่ละคนละกัน
ครับ ไม่สรุปนี่อยากมีหรือไม่อยากมี
นะมีก็เอาตามพรหมลิขิต
มีก็ได้ไม่มีก็ได้
ใช่
ไม่มีก็ไม่เดือดร้อนเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่มีก็ไม่เดือดร้อน
ขอให้มีแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
มันนางงามครับ
อ๋อเหรอ
นี่พวกเรานี่มันนางนี่มันนางงานร้าย
อยาก
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ยชุกชาติชุกชาตินะครับ
สไลด์สไลด์สไลด์มันหนาไปนิดนึง
เอาซอยนิ้วออกไปนิดนึงครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ผมร่วงปิวๆลงไปครับปิวๆสบายเลยครับ
บางคนผมหนาด้านข้างนะด้านบนเนี่ยบางช่วย
ใช่
ครับ
กองหลังใบหูลงมา
ผมว่าอาจารย์เอาไมค์ไปดีกว่าไหม
ไม่เอาค่ะช่างก็อย่าเอามาใส่สิ
แย่งซีนหมดแล้วครับเนี่ยหมดแล้ววันนี้ช่างใหญ่ไม่มีอะไรจะขายแล้ว
ช่างไม่ช่างใหญ่ หามุกก็เอามาแกล้งเนี่ย
นี่ทำเทคนิคเลยครับเนี่ย
สไลด์สไลด์
ทำเทคนิคสไลด์สไลด์ผมเห็นคุณสไลด์มา3
เออ
รอบแล้วนะ
อ้าวก็ต้องสไลด์ดิสไลด์ฟันปลาไม่ได้ผมมันแตกมันฟุ้งไม่เห็นนะเนี่ย
โอ้ครับอันนี้คือทีเด็ดเลยใช่ไหมสไลด์ด้วยกรรไกรด้ามเดียวเนี่ย
มันเหมือนเราเหลาไม้ไผ่อะเหลาให้ไปมัน
ทำไมคุณไม่ใช้ฟันปลาสไลด์ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ผมเนี่ยมันแตก
นะครับ
เนี่ยเหลาให้มันแหลมเหมือนไม้ไผ่อะเห็นไหมผมมันก็จะแหลมและแหลมแหลมแหลมไปเรื่อยๆไง
พอไม่จ่อปากอย่างเงี้ย
อ้าวก็เอามาติด
นี่
ไม่เราถือคติเราไม่พูดแทรกก็ให้ช่างพูดไปก่อน
แล้วก็ช่าง
คือเป็นผู้ฟังที่ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดีเราถึงจะออกความเห็นได้ไงคะ
เหมือนด่าเราไกลๆวะ
ตกลงนี่คุณด่าผมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้พาเราอธิบาย
เหมือนด่าเราไกลๆยังไงไม่รู้วะ รู้สึกสะดุ้ง
ไม่ได้ด่าหนูอธิบาย
อาจารย์จะซ้อมเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ค่ะเจ็บคออยู่
เขาบอกอยู่ว่าต่อมทอนซิลอักเสบยังจะมาให้เขาร้องอีก
แล้วอีกนานเมื่อไหร่จะเสร็จ
เอาเราใช้กรรไกรด้ามเดียวเป็นงานศิลปะต้องค่อยๆทำ ค่อยๆทำค่อยๆดู ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ
แล้วอยากจะตัดผมกับช่างอู้นี่ติดต่อยังไงครับเนี่ย
แล้วใจ จองคิวเข้ามานะคะที่เบอร์ 081-985-6234 และ 062-548-3999 นะคะแล้วก็
จู่โจมเข้ามาเลยได้ไหม
ถ้าว่างนะจริงๆถ้าว่างนะตัดให้ได้นะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยมีลูกค้าที่เขาจองคิวอยู่แล้วนะอุก็ต้องดูลูกค้านะคะคนต่อคนวัน by วันนะไม่สามารถจะไปดูท่านอื่นที่เพิ่ง walk in เข้ามาได้แล้วต้องเอาคิวจองก่อนนะ
อีกนานไหมครับอีกนานไหมเนี่ยจะตัดเนี่ยจะตัดอีกนานไหม แล้วคนนี้ได้จองมาไหม
ไม่ได้จองค่ะคิวโชคดี
นิสัยไม่ดี
เลี้ยวก็บอกแล้วว่าว่างปุ๊บเห็นร้านว่างก็เลี้ยวเข้ามาก็ได้ช่างไงโชคดี
อันเนี้ย อาจารย์เนี่ยเป็นลูกค้าประจำนานมากนะคะก็อาจารย์เขาอยู่แถวนี้ก็ จริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องจองคิวขนาดนั้นหรอก เนาะแต่ตั้งแต่สถานการณ์โควิดเนาะทำให้เราต้องมีการมาตรการจองคิว
ใช่ค่ะ
ลดความแออัดของในร้านนั่นเองไม่ได้มีอะไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับลูกค้าด้วยบางทีลูกค้ามาแล้วไม่เจอช่างมันก็เลยต้องมีการจองคิวเนาะ
ช่างอูร้อนไหมเนี่ย
เหงื่อแตกพักๆเลย
จะอีกนานไหมเนี่ยจะหวีอีกนานไหมเนี่ย
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอ ว่าร้านอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ร้านอยู่พหลโยธิน52นะคะเขตสายไหมนะ มันเป็นคู่ขนานกับดอนเมืองนะ บางท่านถามว่าเอาเห็นบอกว่าสะพานใหม่ดอนเมือง
อ่ะก็ใช่ไง
ใช่
ตกลงคุณอยู่ดอนเมืองหรืออยู่สะพานใหม่กันแน่
สะพานใหม่ค่ะแต่ว่าเนื่องจากเราอยู่ติดกับดอนเมืองด้วยเวลาเรียกก็เลยเรียกควบเป็นสะพานใหม่ดอนเมือง
อืม ได
ไม่ตกล้งนี้คุณอยู่ภาคไหนกันแน่เนี่ย
ไม่อันนี้ต้องเล่นมุกยังไงดี
แปลกแปลก
เสร็จแล้วนะคะ
ไม่มีพักไม่มีพักค่ะไม่มีพัก
อยู่ ทุกพักอยู่ทุกพักใช่ไหม
พักตัวเองพักใจ
พัก พักใจที่ตัวเอง
พักใจที่ตัวเอง
อันน่ะ
ตอนนี้ช่างอูกำลังทำอะไรต่อครับเนี่ย
เดี๋ยวตัดหน้ามาอีกนิดนึงก่อน
ตัดน้ำมันอีกแล้ว ทำไมตัดหลายรอบจังอะ
ก็แซกนิดนึง ก็มันหนา
อ๋อครับ
<laughs>
ตัดยังไงก็ได้ให้มันเป็นหน้าม้าซีทูอ่ะแบบเกาหลีเกาเหลาอ่ะ
ให้มันสวยๆอ่ะเพราะว่า
เกาเหลาเกาใจ
นี่ อุตัดแสกให้เขาแสกนี้นะเผื่ออาจารย์เขาจะไปปัดซ้ายปัดขวาได้หมดเลย มันได้ทั้งสองฝั่งเลย
ดีค่ะ
เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นหน้าม้าปลายๆเห็นไหม้
โอ Amazing มากเลยครับ
คือเคล็ดลับเทคนิคนะคุณแสกกลางก่อนนะแล้วคุณก็แบ่งประมาณจากตรงกลางนะนิดเดียวตรงนี้นิดเดียวแล้วก็แบ่งมาหาหางคิ้วตัดแค่นี้เองเพราะว่าธรรมชาติอะผมมันจะ ออกไปข้างๆอย่างนี้อย่าแบ่งเยอะถ้าแบ่งเยอะมันกลายไปตัดลึกไปถึงขมับมันไม่สวย
ครับ อ๋อครับ อันนี้มันเป็นเทคนิคเคล็ดลับ Secret Recipe เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซาลอน
ใช่ใช่
ครับผมแล้วช่างผู้ตัดผมผู้ชายได้ไหมเนี่ย
ตัดได้หมดเลยค่ะ
อืม
แต่ชอบรังสรรค์ผมผู้หญิง
ครับ
เพราะมันมีขนาดความยาวให้เล่น่เยอะ
มันมีลูกเล่นใช มันมีการไดเหวี่ยงการไดปลายสะบัดไดงุ้มไดวอลลุ่มไดม้วน
แล้วค่าบริการช่างอูตัดผมหัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ถ้าเป็นผมหญิง800นะคะผมชายก็เริ่มต้นที่200นะแล้วแต่ผมนะ
อันนี้ไดอีกแล้วเหรอ
ก็เก็บงานแล้วก็ถือโอกาสเป่าเศษผมที่เราสไลด์ไปด้วยเผื่อลูกค้าเขาจะกลับไปพักผ่อนไปนอน
ครับ
ไปเดินห้างผมจะได้ไม่
ช่างใหญ่มองว่าลูกค้าไม่เข้าบ้านหรอกวันเนี้ยคงไปเดินห้างเดี๋ยวไปดูของในห้างเดี๋ยวดูทรงอ่ะ
เศษผมที่เราตัดอ่ะจะได้ไม่ร่วง
ถ้าเป็นลูกค้าคนอื่นก็คงจะไปเดินห้างไปเที่ยวต่อแต่ลูกค้าคนนี้คงไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว อยากพักเนาะไม่สบายป่วย
กลับจากโรงพยาบาลอยากกลับไปพักแล้วค่ะ
โอเควันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะอาจารย์นะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะคะช่องอูดูช่วยคนของผมกัน
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้นะคะ layer เดี๋ยวเอา
โอ้ สวยมากเลย
กระจกให้อาจารย์ดูก่อน
สวยมากเลย
เดี๋ยวมาม่าไปแล้วลูกเสร็จแล้วเนี่ย หนูก็ไปรอที่มาม่าบอกอ่ะ โอ้จ้า โอเคเลยค่ะความยาวกำลังดีเลย
นะ ก็สไลด์บางออกให้พอประมาณนะไม่ให้หนามากจนเกินไปนะให้ดูแลง่ายๆมัดได้รวบได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะจองคิวเข้ามานะทุกท่านนะ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะช่างอุ ตัดผมอยู่ที่800 บาทนะคะกันใหญ่ก็ 1,000 บาท สำรองคิวได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณอาจารย์นะคะที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอ
ให้เสียงภาษาไทยโดยช่างใหญ่เพชรมหาชนสวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
เห็นน้ำมันนิดนึงนะ
ค่ะ